วันนี้ผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงมา 800,000 แต่ผมจะขายถูกกว่าป้ายแดงไปเลยครึ่งหนึ่งเพียง 399,000 บาทครับ มาชมเลยนี่นะครับ นี่คือนิสสันนาวาร่านะครับ เป็นตัว 2.3V Caliber ตัวปี 2020 ท็อปที่สุดดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวท็อปครับ เป็นลูกแก้ว 4 ดวง สวยงามมากใสกิ๊กนะครับ มีโป่งข้างมาให้ครบ รถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผม ตัวนี้ได้ตัวสูงด้วย และก็ที่สำคัญมาดูภายใน คันนี้ตัวท็อปกุญแจก็เป็นกุญแจ push start หรือ keyless นั่นเองนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมโหสวยงามกริบเลย มีระบบแบบครบมาก คันนี้ตัวท็อปนะครับ ดูเรือนไมล์เขาก่อนเป็นดิจิตอลนะครับ เลขไมล์86,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ออปชั่นอีกหนึ่งอัน นี่ กล้อง 360 องศาหรือกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ แล้วก็แอร์ก็ออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับผมรุ่นท็อป ออปชั่นมันเยอะจริง ๆ ที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยผ่านการเก็บสีหรือทำสีมาดูง่าย ๆ เลยเนี่ย ดูน็อตฝากระโปรงเขาครับ สีเต็มนะครับ ดูสีภายในโครงสร้าง เดิมทุกจุดนะครับ ได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงที่สำคัญตัวท็อปที่สุดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,300 ซีซีแรงมากคันนี้ที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์นะครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาท ใครอยากได้โทร 0984696699 SOMYONG CARCENTER ยินดีรับสายครับผม